วันนี้ก้าวไกล ก้าวก่าย ก้าวกาม ใคร ภัยแผ่นดิน ภัยผู้หญิง ภัยความจริง ภัยสังคม พวกอุบาทชาติชั่ว มีอำนาจฉิบหายแน่ วันนี้ก้าวไกล ก้าวก่าย ก้าวกาม ใคร ภัยแผ่นดิน ภัยผู้หญิง ภัยความจริง ภัยสังคม พวกอุบาทชาติชั่ว มีอำนาจฉิบหายแน่ วันนี้ก้าวไกล ก้าวก่าย ก้าวกาม ใคร ภัยแผ่นดิน ภัยผู้หญิง ภัยความจริง ภัยสังคม พวกอุบาทชาติชั่ว มีอำนาจฉิบหายแน่